มาทุกคนนะครับ ก็เมื่อวานเราลงคลิปไปใช่ไหม ก็คือมีคนถามว่า เฮ้ยพี่มันคือเกมอะไรครับนะฮะ อ่ะนี่เลยฮะ คืนหลอนซ่อนทาง อ่าฮะ เฮ้ยเหมือนมีเงาอะไรบ้างเมื่อกี้ เหมือนมันมีเงา อยู่ทางซ้ายนะครับ มันต้อง ศาลาไม่น่าจะมีอะไร เมื่อกี้เหมือนเราเห็นเงาอะไรไหมป้ายแรกใช่ไหม มันต้องเข้าซ้ายนะฮะไอ้หว่านี้มันมีเงาที่ไม่พึงประสงค์นะฮะ ชูไม้ใช่ไม่ใช่ ชูไม้ชูมืออยู่ป้ายแรกทุกคน <laughs> รอบนี้เราต้องเข้าซ้ายแน่นอนฮะ แวะศาลม้าลาย อันนี้ป้ายคนหาย ป้ายคนหายก็ต้องจอดดูนะ บางทีมันมีอะไรแปลกๆนะ เลี้ยวทุกคนเลี้ยว กระจกหลัง โอเคไม่มีใครนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะ <laughs> หลอนจริง เฮ้ยอย่าชนนะ โอเคมีศาล เนี่ย ฮะ ไปตรงไปเรื่อยๆพี่ชาย น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละ รอบนี้เลี้ยวซ้ายแน่นอน ชัวร์ป้าบ100 เปอร์นะฮะ เพราะว่าป้ายเราก็ ผิดปกติ ไป คือเราต้องชะลอรถดูป้ายด้วยนะฮะ จับผิดพวกป้ายให้ดีๆนะทุกคน อ่ะ แวบขึ้นมาแล้วนะฮะ ศาลม้าลายว่ะ เราต้องเลี้ยวซ้ายอยู่แล้วฮะ ช็อตนี้ ไปเข้าซ้ายเลยเพื่อน ชิดซ้ายชิดซ้าย <laughs> มันบีบแต่ไม่ได้นะเกมนี้ ใช่ไหม มันต้องเป็นตีสอง เห็นไหม <laughs> ตีสองแล้วทุกคน ไปกันต่อ ค่ำคืนนี้เราจะเจออะไรนะฮะ เจออะไรบ้างคืนนี้ ขับไปเรื่อยๆ ขับรถในยามค่ำคืนมันหลอนขนาดนี้เลยอ่ะ นั่นไง กระสือ มันคือกระสือ เพราะฉะนั้นรีบหนีมันเลยทุกคน อย่าให้มันพ่นพิษใส่นะฮะ เมื่อวานเราเจอมันพ่นพิษใส่ทำอะไรไม่ได้เลย รถเรากระตุกมาก อ่าฮะ มันคือกระสือ ขอไม่จอดดูแล้วกัน เพราะเราเคยเห็นหน้ามาแล้วนะฮะ ว่ามันเป็นยังไง อ๋อ มันไม่ใช่ อ๋อ มันปกติมันมีคนชูมืออยู่แล้วนะฮะ เหนื่อยไหมจ๊ะ แล้ว เอ้ย เชี่ย อะไรวะ กระสือแน่เลยทุกคน สะดุ้งเลยเมื่อกี้ อู้ขนลุกเลย ขนลุก ดูป้ายอยู่ดีๆชนกระสือเข้าเต็มๆเลย ใช่ไหม มันคือกระสือใช่ไหม เออ น่าจะเป็นกระสือแหละ โอ้โห สะดุ้งเลยฮะ นั่นไง กระสือตามทางเลยทุกคนได้เราต้องเจอกระสือในอุโมงค์แน่เลยฮะ ไม่อยากเจอกระสือในอุโมงค์นะ เพราะว่าถ้าเจอในอุโมงค์เนี่ย เรารอดยากนะฮะ โอ้ย ต้องทำเวลาหน่อยไหม อยากให้มันเข้ามาในอุโมงค์ อ่ะ เร่งเลยแล้วกัน เร่งสปีดเลยแล้วกันทุกคน ห้ามเจอในอุโมงค์เด็ดขาด ถ้าเจอในอุโมงค์นี้เป็นเรื่องแน่นอนนะฮะ เจอไหม โอ้โห นั่นไงกระสือทุกคน เนี่ย เออ เนี่ย แล้วจะผ่านยังไงอ่ะ โอ้โห สภาพ ไปไม่ได้ทุกคน โอ้โห กระสือ แย่แล้วอ่ะ ผ่านไงอ่ะ เอ็งเห็นพระหน้ารถข้าปะเนี่ย อีกแล้วว่ะ เฮ้ย ต้องถอยเหรอ มันหายไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย มันอยู่ข้างหลัง ถอยรถนะฮะ เมื่อกี้เราใช้ถอยรถนะฮะ ใช้การถอยรถนะ เออ เมื่อวานถ้าใครได้ดูคลิปเมื่อวานนะครับ เมื่อวานเราติดใช่ไหม เราไปข้างหน้าไม่ได้เว้ย อ่ะ ไม่เป็นไร รอบนี้ผ่านแล้วทุกคน <laughs> รอบนี้มีช็อตสะดุ้งอยู่ช็อตหนึ่งนะฮะ ก็คือแบบว่ากำลังดูป้ายอยู่ใช่ไหม แล้วก็ไปชนเข้ากับกระสือเต็มๆเลยเว้ย <laughs> เออ รอบนั้นคือแบบสะดุ้งจริงนะฮะ ขนลุกเลย อ่ะ น่าจะตี 3แล้วนะรอบนี้ โอเค ตี 3ว่ะทุกคน อ่าฮะ มีอะไรผิดแปลกแหวกแนวไหมรอบนี้ ไม่น่าจะมีอะไรนะฮะ เบาะหลังเราก็ไม่มี
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุด
โอเค สวัสดีครับผม ตามทางดูให้ดีแล้วกันทุกคนว่าเราจะเจออะไรนะฮะ ถ้าเจอแบบตัวเป็นๆเลยนะฮะ มันจะง่ายกว่า ถ้าไม่เจอเลยเงี้ย มันก็จะดูยากนะว่าเราเจออะไร มีปะ ป้ายปกติหมด
เจอไหม เจอไหม
จัมป์สแกร์มาแล้ว
ไหมเอ่ยจะเจออะไรนะ
เจอแล้ว แล้วมันก็จะโผล่ขึ้นมา ไอ้นี้ รู้ทันเองแล้ว ข้ารู้ทันเองแล้ว จะมาแล้วนะ แล้วมันก็จะมาแล้วนะ มันจะมาแล้วนะ มันคือการจัมป์สแกร์นะฮะ รอบนี้ 3 2 1 มาไหม ไม่มาว่ะทุกคน เรารู้ทันมันนะ เอ้ย โอ้ <laughs> นี่ขนาดรู้ทันนะ นี่ขนาดรู้ทันนะ เฮ้ย มาแล้ว ข้ารู้ทันเองอยู่หรอก โอ้โอ้บังคับรถไม่ได้ มันกำลังจะมาละ3 2จะมาแล้วนะจะมาแล้วนะจะมาแล้วนะ ไม่ค่อยน่ากลัวฮะตัวนี้เห็นไหมเฉยๆถ้าใครแบบเพิ่งเล่นนี้อาจจะแบบว่ายังจับไต่ไม่ถูกนะเมื่อวานนี้คือแบบสะดุ้งโหยงเลยนะ <laughs> เอาดิ อ่ะรอบนี้เราต้องเลี้ยวซ้ายทุกคนเราเจอแบบเต็มๆเลยนะฮะจั๊มสแกร์เข้าหน้าแบบเต็มๆนะฮะ รอบนี้ต้องไปหาศาลม้าลายนะฮะพึ่งพาศาลม้าลายให้ช่วยลูกช้างหน่อย <laughs> อ่ะเอาผีมาฝากหนึ่งตัวนะฮะกับศาลม้าลาย ไปน่าจะตี 4ว่ะทุกคนคืนพุธมุดผ้าห่ม โอเคออฟตัดยังอยู่นะฮะ กระจกหลังก็ไม่น่าจะมีอะไร อยากขับตกเขาก็พอทุกคนตอนนี้ตี 4แล้วนะฮะ ไป มีอะไรไหม หมอกลมหนาฮะจังหวะนี้ดูดิหมอกหนามาก ผ่านโค้งนี้ถ้าไม่เจออะไรก็น่าจะแบบว่าไปเจออีกทีโค้งหน้า ครับโค้งนี้ยังไง ไม่มีอะไรเนาะ ป้ายก็ยังเหมือนเดิมทุกคน เหนื่อยไหมจ๊ะ เอ้ย ไม่มีอะไรมั้ง ใช่ปะน่าจะไม่มีอะไรศาลา เงียบเหงาเงียบมาก กระจกหลังไม่มีอะไรนะครับกระจกหลังก็เงียบ เฮ้ยรถเอ้ยยังไงอะ รถผีสิงเหรอ ดีไม่ชนนะฮะออกมาจากข้างโอ้โหข้างทาง จะบ้ากะละมัง โอเค เจอเต็มๆเลยทุกคนดีไม่ชน โอ้ย เจออะไรแปลกๆนะอะไรที่ไม่เคยเจอก็เจอ อ่ะเลี้ยวซ้ายฮะ คนหายป่านนี้ยังหาไม่เจอเลยนะ นี่มาแล้วขึ้นมาแล้วโอเครอบนี้เราต้อง พึ่งพาศาลม้าลายแน่นอนอยู่แล้วเพราะเราเจอรถใช่ไหม รถมันขับตกเขาไปแบบต่อหน้าต่อตาเลยทุกคนน่าจะเป็นตี 5นะ ตี 5ป่ะ ตี 5แหละ ตี 5โอเคตี 5ตี 5แล้วว่ะ โอ้ย เปิดวิทยุก่อนเลย
สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งกับรายการคืนพุธมุดผ้าห่มนะครับ
คืนพุธมุดผ้าห่มนะฮะ กระจกหลังไม่มีอะไรกระจก มอง ข้างก็ไม่มีอะไร <laughs> เอาไป กระจกมองข้างไม่มีอะไรนะฮะ คืนพุธมุดผ้าห่ม ไปไปไปตี 5แล้วทุกคน สู้ๆรอบนี้เราจะเจออะไรจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์เรา เดี๋ยวนะ เสียงแบบนี้ ยายแก่เทอร์โบ ยายแก่เทอร์โบ ยายแก่เทอร์โบอุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยรถคว่ำรถคว่ำ ตกเขาปะโอ้โห อีแก่เทอร์โบทุกคนโอ้ตี 5แล้ว แล้วมันชนทีเดียวตกเขาเลยฮะ เกินไปอีแก่ เดี๋ยวนะ เราเจออะไรบ้าง ไม่เจออะไรเลยนะฮะ อ่ะเจอรถใช่ไหมเจอกระสือนะฮะ แล้วก็ป้าย แล้วก็ไอ้นี้เด็กหลอนไอ้นี้ยายแก่เทอร์โบนะฮะเต็มๆนะฮะ แก่เทอร์โบมาชนรถโอ้โหจบเลย อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคืนหลอนซ่อนทาง เนาะไว้เจอกันใหม่ทุกคนสวัสดีครับ